สวัสดีครับหมอจิลลี่เองนะครับ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแผลนูนคีลอยด์ แผลนูนคีลอยด์นะครับก็คือ แผลเป็นที่ มีขนาดใหญ่กว่าแผลเดิม โดยลักษณะมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแผลที่มีเนื้อนูนขึ้นมานะครับใหญ่ กว่ารอยแผลเดิมมีลักษณะเป็น มันๆวาวๆนะครับแล้วก็ บางคนจะมีสีเข้มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ แต่บางคนก็อาจจะมีสีที่จางลงได้นะครับ นอกจากลักษณะภายนอกที่มันดูไม่สวยงามแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีลักษณะของอาการคันๆได้นะครับตึงๆได้เจ็บๆได้นะครับเนื่องจาก ลักษณะแผลที่มันนูนขึ้นมามันทำให้มีอาการดังกล่าวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ย เมื่อมีแผลนูนคีลอยด์แล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่สวยนะครับแล้วก็ เกิดความไม่มั่นใจในการไปพบปะผู้คนหรือว่าในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมนะครับ ทีนี้แผลนูนคีลอยด์นะครับก็มักจะเกิด บริเวณที่ ขยับเขยื้อนบ่อยๆนะครับเช่นบริเวณแผ่นหลังบริเวณหัวไหล่นะครับบริเวณหน้าอก บริเวณคอก็พบได้บ่อยนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นที่บริเวณใบหน้า หรือที่พบบ่อยอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณใบหูนั่นเองนะครับ โดยที่แผลนูนคีลอยด์นะครับจะเกิดได้เนี่ยจะต้องมีการเกิดแผลขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งแผลเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจาก การผ่าตัดก็ได้นะครับการประสบอุบัติเหตุก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการที่เราไปเจาะหูก็ทำให้เกิดได้นะครับบางคนก็เกิด แผลนูนคีลอยด์หลังจากที่เป็นอีสุกอีใสนะครับหรือบางคนก็ เป็นแผลนูนคีลอยด์หลังจากที่ไปจี้ไฝมานะครับ ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าแผลนูนคีลอยด์จะรักษายังไงบ้างนะครับการรักษาก็จะมีทั้งการฉีด การ ใช้ยาทานะครับ การใช้เลเซอร์ การผ่าตัดหรือแม้แต่การฉายรังสี แต่ว่าการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดนะครับจากประสบการณ์ของหมอเองก็คือการใช้ยาฉีดนะครับ เวลาฉีดเนี่ยก็คือจะเป็นการฉีดยา เข้าตรงบริเวณที่เป็นแผลนูนคีลอยด์เลยนะครับ หลังฉีดไปแล้ว1เดือนนะครับแผลนูนคีลอยด์ก็จะมีความ ยุบลงนะครับมีความราบเรียบมากขึ้นนะครับโดยที่เราจะประเมินผลที่1เดือน โดยทั่วไปแล้วเกือบทุกคนนะครับใน1เดือนแผลนูนคีลอยด์ก็จะ ราบเรียบมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรายังต้องการให้มัน ยุบลงไปอีกนะครับเราก็สามารถฉีดซ้ำได้ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว1เดือนนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าการใช้ยาทาหรือว่าเป็นยาทาซิลิโคนเจลนะครับสามารถ รักษาแผลนูนคีลอยด์ได้ไหม ก็จะตอบตามความเป็นจริงเลยว่าสามารถ รักษาได้แต่ว่าผลจะไม่ดีเท่าการฉีดนะครับ มันจะได้ผลนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจึงแนะนำการฉีด เป็นอันดับแรกนะครับ หรือบางครั้งก็จะเป็นการฉีดร่วมกับการทายานะครับถ้าฉีดยาทายาแล้วไม่ได้ผลก็อาจจะเป็นการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับซึ่งการผ่าตัดส่วนมากแล้วก็มักจะกลับมาเป็นขึ้นมาใหม่อีกนะครับซึ่งการผ่าตัดเนี่ยเราจะใช้การรักษา ในแผลนูนคีลอยด์ที่มีขนาด ใหญ่มากๆนะครับเช่น บริเวณใบหูนะครับที่มันเป็น แผลนูนคีลอยด์ที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ การฉีดอาจจะได้ผลไม่ดีเพียงพอนะครับ ซึ่งถ้าผ่าตัดแล้วไม่ได้ผลเราก็อาจจะเป็นการใช้การรักษาอื่นต่อไปนะครับซึ่งควรจะไปพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อจะรักษาต่อไปนะครับ ก็ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็พบกันโอกาสหน้านะครับบ๊ายบายครับ